การที่ผมเนี่ยชนะใจตัวเองมันจะทำให้ผมทำทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวแล้วทำให้ผมเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นคือแรงขับเคลื่อนแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนวิ่งเพื่อเงินใช่ปะเพื่อรางวัลแต่พอวิ่งแล้วไม่ได้ไฟก็หมดแรงขับเคลื่อนของผมผมไม่ได้วิ่งเพื่อเงินผมวิ่งเพื่อทำลายสถิติของตัวเอง36โลต้องผ่าน
เราไม่รู้อยู่ฝนใช่ไหมพี่
โอ้ย30โลแล้วฝนตกตั้งแต่เริ่ม โคตรหนักเพิ่งจะมาเบาตอนกิโล25 26เนี่ย
เราไม่รู้อยู่ฝนใช่ไหมพี่
โอ้ยตะคริวแม่งมาหมดแล้วอะประมาทไปหน่อย เอาไอ้ถุงค้ามาซองเดียวไงโอเคสัปดาห์นี้ก็ Recovery Week ครับก็พักยาวๆ1สัปดาห์โค้ชบอกว่าจะไปหนักสัปดาห์หน้าเราก็จะเหลือเวลาอีกประมาณ 7-8 สัปดาห์คุณจะไปอยู่ในวงการไหนวงการธุรกิจวงการลงทุนวงการเพจหรือวงการอะไรก็แล้วแต่ที่คนอื่นทำเขากันล้มเหลวอะเพราะเขาแพ้ใจตัวเองแต่วันนี้คุณชนะใจตัวเองอะคุณชนะทุกคนแล้วชี้แค่นี้เองคุณเป็น the best ในวงการแล้ว บอกเลยว่าวันนี้ฝนตกแน่นอนครับ36โลนี่ทำไมมันอุปสรรคเยอะจังวะ <laughs> เมื่อวานขาไม่เจ็บก็ไม่รู้จะวิ่งยังไงนะเพราะว่าตกหนักมากเลยที่เขาใหญ่อะแล้วก็หลายคนก็ถามว่าเอาแรงบันดาลใจมาจากไหนใช่ปะทำไมผมซ้อม3ปีนะไม่ burnout เลยสำคัญคือวันนี้เราต้องหาแรงบันดาลใจให้เจอก่อนถ้าวันนี้เราไม่รู้ว่าเราวิ่งไปทำไมลองไปอ่านหนังสือเล่มนี้นะ Start with Why คือแรงขับเคลื่อนแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนวิ่งเพื่อเงินใช่ปะเพื่อรางวัลแต่พอวิ่งแล้วไม่ได้ไฟก็หมดแรงขับเคลื่อนของผมผมไม่ได้วิ่งเพื่อเงินผมวิ่งเพื่อทำลายสถิติของตัวเองเขาเรียกว่าเราต้องหามุมที่เรารักมันให้ได้ผมเป็นคนชอบเอาชนะตัวเองเมื่อวานแบบ หงุดหงิดมากเลยอะวันไหนไม่ซ้อมนี่แม่งโคตรหงุดหงิดนะเนี่ยแหละเขาเรียกว่าวินัยผมวิ่งไปเพื่อสถิติของตัวเองเพื่อชนะใจตัวเองเพราะผมรู้ว่าการที่ผมเนี่ยชนะใจตัวเองมันจะทำให้ผมทำทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวแล้วทำให้ผมเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้น นี่ที่เราต้องวางห่างเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโฉบไงก็1 2 3 4 5อ่ะ ก็จะวางไว้นี่5ซอง เฮ้ยแน็กมึงกินอะไรเนี่ยซองสีแดงเนี่ย โอ้โห
<laughs> เดี๋ยว
อุดหนุนคนไทยดิวะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนพี่คือซื้อตุนไว้เราก็แบบไม่ได้กินไงพี่
โอเคหมดแล้วต้องไปสั่งนี่นะซองนี้นะ
โอเคจัดไปพี่
สีม่วงนะ
<laughs>
เดี๋ยวคนแม่งด่ากูอ้าวแล้วทำไมมึงเมาเทน
มอเทน
<laughs> บางอย่างที่
ที่ไม่มีในไทยใช่ไหมพี่เออ
เนี่ยอันนี้ก็เกลือของอันนี้ก็แบรนด์ไทยนะพอดีผมแข่งแล้วผมใช้เมาเทนนะก็เลยต้องซ้อมด้วยเมาเทนนะครับคือบางอย่างที่ประเทศไทยมันทดแทนได้ก็พยายามจะใช้ของไทยนะครับไปใช้ของประเทศอื่นคือเขานึกออกป่ะไปทำให้เขารวยอ่ะ
ของคน ไม่รู้ อ๋อเงินก็เข้าประเทศเขาเราต้องเออใช่เดี๋ยวผมเปลี่ยนละพี่งั้น
ใช่ป่ะ36โลต้องผ่าน
เราไม่รู้อยู่ฝนใช่ไหมพี่
ได้หมด แต่อยู่ที่ฝนมันแรงแค่ไหน
อ๋อ
โอ้ย30 โลแล้วฝนตกตั้งแต่เริ่ม โคตรหนักเพิ่งจะมาเบาตอนกิโล25 26เนี่ยสมองแม่งให้ยอมแพ้ตั้งแต่25 26แล้วตอนนี้30แล้ว เหลืออีก4รอบ ต้องทำไม่ได้เจ้า250ไปหน่อย อีก2รอบเท่านั้น สายรัดหลุดไปแล้ว หัวใจไม่รู้แล้วเท่าไหร่แต่ไม่เกิน160แต่คิวมาทางขวาแล้ว ขาขวา แต่เหลือแค่2รอบเอง จะขึ้นทางขาก็ต้องทน โอ้ฝนตกแม่งวิ่งยากจริง
ถูกเลยพี่
รอบสุดท้าย
กี่โลแล้วพี่
35 300 เมตร 200โอ้ยตะคริวแม่งมาหมดแล้วอะขวาตรงนี้อ๋อซ้ายมาหมดประเด็นคืออะไรวะเมื่อเช้าตื่นไวไปหน่อย7 โมงไงเราต้องประชุมไงเช้าออกจากบ้านคว้าขนมปังปุ๊บกินแค่นั้นอะ4 แผ่น
แล้วตอนกลางวันพี่ได้เติมอะไรบ้างวะครับ
ก็กินสปาเกตตี้ไปกินพิซซ่าไปถาดเล็กถาดหนึ่งมาเมื่อกี้กินอีกขนมปังอีกแผ่นหนึ่ง2 แผ่นประมาทไปหน่อย เอาไอ้ถุงค้ามาซองเดียวไง คิดว่าเอาอยู่ไงทุกทีคือไม่เคยลอง run แล้วแบบฝนแม่งตกนานขนาดนี้ไงแม่งตกตั้งแต่มึงวางกล้องอะ warm เสร็จอะแล้วฝนตกปุ๊บมึงวิ่งกระเป๋าไปเก็บในรถใช่ป่ะเพราะว่าแม่งเดี๋ยวเปียกทุกคนคือเดินไปหลบฝนในห้องน้ำหมดวิ่งอยู่คนเดียวอะกิโล25มันยังไม่หยุดอะคิดดูดิ25 26สมองแม่งบอกเลยยอมแพ้ได้ละไม่เคยวิ่งแล้วแบบฝนแม่งแบบคือมองไม่เห็นทางอะแล้วแบบมันลากยาวนานขนาดเนี้ยแต่วันนี้ก็ได้ชนะตัวเองครับถ้าวันนี้นะเราไปโฟกัสสิ่งที่มันแบบทรมานอะเจ็บนู่นเจ็บนี่โอ๊ยตะคริวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณเลิกแล้วถ้าคุณจะวิ่งแบบนี้นะสมองคุณจะต่อต้านละสำคัญคืออะไรปะคุณต้องโฟกัสในมุมที่ดีเพราะสมองคุณเนี่ยบอกเลยนะมันคิดได้แค่เรื่องเดียวเพราะฉะนั้นวันเนี้ยพอเราวิ่งเสร็จนะครับหรือว่าเราซ้อมเสร็จนะถึงจะเหนื่อยแค่ไหนให้เรา yes แล้วเก็บความรู้สึกที่แบบกูแม่งชนะตัวเองว่ะให้เก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ครับเคยเห็นโรนัลโดปะเขาเรียกว่าการ anchoring เขาเรียกว่าในศาสตร์ NLP อ่ะมันจะแบบให้เราเก็บความรู้สึกแบบนี้เอาไว้สังเกตไหมว่าคนที่ ห่อเหี่ยวเนี่ยเขาจะเดินก้มหน้าคนที่แบบเป็นผู้ชนะเขาจะแบบนึกออกไหมเขาจะเดินแบบมั่นใจตอนวิ่งอยู่อะแม่งคิดเลยอะต้องจบต้องจบไม่จบไม่ได้เดี๋ยววิ่งจบเดี๋ยวค่อยให้รางวัลตัวเองแต่การให้รางวัลตัวเองเนี่ยก็อย่าให้เยอะไปเพราะอะไรรู้ป่ะเขาเรียกสารความสุขอะพอมันใช้เยอะๆเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ผลเหมือนคนที่แบบรวยใหม่ๆอะแล้วมีความสุขช่วงแรกพอคุณได้กินทุกอย่างไปหมดแล้วอะกินแบบกินของแพงๆหมดแล้วสุดท้ายแล้วว่าการกินมันจะไม่อร่อยละเพราะสารความสุขมันหมดแล้วไงพอลองรันปั๊บเนี่ยผมก็จะกันงบไปเลยกินอะไรก็ได้นะแพงขนาดไหนก็ได้มื้อหนึ่งตอนที่เราจะยอมแพ้ใช่ป่ะเราก็จะแบบเฮ้ยนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวได้กินของอร่อยอร่อยละแล้วก็อีกนิดนึงพรุ่งนี้กูจะได้ไปแช่น้ำออนเซ็นละแต่ผมเคยนะที่แบบว่ากินของดีๆทุกวันเลยสั่งวากิวมาแบบแพงๆเลยนะกินแบบมากุโระทุกมื้ออย่างเงี้ยถึงเราจะสั่งเมนูที่แพงที่สุดนะเชื่อป่ะมันจะมีความสุขแค่แป๊บเดียวมันเหมือนเราป้อนความสุขให้ตัวเองมากเกินไปอ่ะมันต้องค่อยๆค่อยๆให้รางวัลตัวเองทีละนิดทีละนิดเหมือนผมทำงานใช่ป่ะรถที่ผมขับอยู่เนี่ยคือแม่งเก่ามากแล้วรถตู้นะไอคนที่ถือกล้องเนี่ยมันขับชนซะรถผมแม่งจะพังหมดแล้วอะแต่รู้ป่ะทำไมผมอะจะซื้อสดก็ได้ซื้อคันไหนก็ได้แต่ผมไม่ซื้อสิ่งที่ผมทำคืออะไรป่ะผมตั้งเป้าเลยว่าผมต้องซื้อจากธุรกิจใหม่ผมตั้งเป้าว่า50ล้านถ้า50ล้านเมื่อไหร่ผมจะซื้อเมื่อนั้นแต่ถามว่าธุรกิจเดิมการเทรดทองการลงทุนเนี่ยผมถอนพอร์ตไปซื้อก็ได้ทั้งพอร์ตทองคำทั้งพอร์ตหุ้นเนาะเขาเรียกว่าผมไม่อยาก up level เร็วเกินไปอาจารย์ผมอะเสี่ยยักษ์นะครับเสี่ยยักษ์นะนักลงทุนระดับหมื่นล้านนะครับที่เริ่มจากเงิน2ล้าน5นะครับ30ปีมีเงินหมื่นล้านเขาบอกถ้าคุณน่ะให้รางวัลตัวเองนะถ้าคุณรีบ up level อะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรปะมันเหมือนคนกินหวานคุณกินนิดนึงใช่ปะคุณก็จะกินหวานขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่งอะความหวานของคุณก็จะไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆให้รางวัลตัวเองอ่ะสมมติผมวิ่งได้250ผมตั้งเป้าว่าผมจะทำยิมที่บ้านก็คือทำใหญ่เลยจะได้ไม่ต้องออกไปซ้อมที่อื่นพอผมได้240เนี่ยผมก็จะให้รางวัลตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะมันคือ challenge อ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเวลาที่เราชนะตัวเองแล้วอ่ะเราทำอะไรก็ชนะคุณจะไปอยู่ในวงการไหนวงการธุรกิจวงการลงทุนวงการเทรดหรือวงการอะไรก็แล้วแต่ที่คนอื่นทำเขากันล้มเหลวอ่ะเพราะเขาแพ้ใจตัวเองแต่วันนี้คุณชนะใจตัวเองอ่ะคุณชนะทุกคนแล้วชี้แค่นี้เองคุณเป็น the best ในวงการแล้ววันนี้โค้ชให้วิ่ง4 4 5นะครับตอนแรกที่วิ่งอ่ะผมแม่งโคตรดีอ่ะ420คือแบบกลางฝนเลยนะรู้สึกเลยว่าตั้งแต่ปิดจุดอ่อนมาเนี่ยที่ก้นใช่ป่ะเราก็ plank วันละ4เซตอะทุกวัน2นาทีใช่ป่ะคือรู้เลยว่าวิ่งดีมากอะโค้ชบอกให้วิ่ง pace 445ใช่ป่ะ439โอเคสัปดาห์นี้ก็ Recovery Week ครับก็พักยาวๆ1สัปดาห์โค้ชบอกว่าจะไปหนักสัปดาห์หน้าเราก็จะเหลือเวลาอีกประมาณ 7-8 สัปดาห์ถ้าวันนี้เราเตรียมตัวมาไม่ดีนะแล้วเราพุทไม่ถึงอ่ะพอเราจะซ้อมหนักมากกว่าเดิมอ่ะปรากฏว่าอะไรปะเราจะทำไม่ได้เว้ยเนี่ยวินัยเป็นเรื่องสำคัญถ้าคุณทำทำหยุดหยุดคุณไม่เตรียมตัวนะสุดท้ายอ่ะคุณก็จะซ้อมได้ดีบ้างไม่ได้บ้างได้ดีบ้างไม่ได้บ้างนึกออกปะมันจะไม่ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปสร้าง S curve ใหม่สัปดาห์นี้ผมพักใช่ปะสัปดาห์หน้าผมลุยต่อถ้าวันนี้ผมไม่จบนะสัปดาห์หน้าผมก็พูดไม่ถึงสุดท้ายเราจะไม่พัฒนา
อาการเป็นไงพี่ตอนนี้
มันเป็นความเจ็บปวดที่แบบแม่งโคตรมีความสุขอะเหตุผลของมันก็คือได้ชนะใจตัวเองก็ตึงๆครับเดี๋ยวหายแน่นอนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับสำหรับนักกีฬาทำลายซ่อมสร้างใช่ไหมทำลายเสร็จปุ๊บก็ซ่อมแล้วมันก็จะสร้างแล้วก็กลับมาทำลายใหม่ทำลายก็คือการซ้อมเนี่ยแหละตามตาราง